เสียงโลหะกระทบกันดังเกรียวกราวเข้าใกล้มาทุกขณะ หากแต่บุรุษทั้งสองที่กึ่งหอบกึ่งหิ้วกันมานั้น ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีอาการคร้ามขยาดหวาดกลัวแต่ประการใด ฟังจากเสียงดาบต้องกระทบกัน เป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่าพวกมันคงจะใกล้เข้ามาถึงหน้าค่ายแล้วเป็นแน่แท้ ป้อเจ้าเข้าไปอยู่ตังในเต๊อะเจ้า ข้างนอกนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของไอ้แสนคำลือมันเต๊อะ บ่ได้ เฮาจะปล่อยให้แสนคำลือมันสู้คนเดียวบ่ได้ หมู่ม่าน วงเล็บม่านเท่ากับพม่า มันมากันเป็นร้อยเป็นพัน แสนคำลือมันจะสู้ลำพังคนเดียวได้อย่างใด คนที่ถูกเรียกว่าป้อเจ้า คือพ่อเจ้า ยังคงฮึดฮัดดึงดันจะออกไปจากที่ซ่อนตัวเสียให้ได้ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังดึงดันที่จะขัดขวางเจ้านายของตนไว้อย่างสุดชีวิตเช่นกัน บ่ได้นะเจ้า ถ้าป้อเจ้าจะออกไป ก็ต้องข้ามศพไอ้จเรน้อยคนนี้ออกไปก่อนเน่อ ทันทีที่พาหนะคันยาวหยุดโมเมนตัมการหมุนของวงล้อ เด็กๆต่างก็รีบแย่งกันกรูลงจากรถ กลุ่มเด็กหนุ่มก็มุ่งหน้าตรงไปเสาะหาห้องน้ำก่อนเป็นอันดับแรก ส่วนกลุ่มเด็กสาวก็ไม่น้อยหน้าที่จะจับกลุ่มเอียงท่าหน้าหลัง หยิบเอาโทรศัพท์มือถือออกมาเก็บภาพกันพัลวัน ทั้งภาพเดี่ยวภาพหมู่ ราวกับว่าพวกเธอเป็นนางแบบชื่อดังก็ไม่ปาน อ้าว ธันวรัตน์ เธอไม่ลงไปไหว้พ่อเจ้ากับพวกเพื่อนๆของเธอเหรอ ครูหนุ่มเอ่ยถามเมื่อเห็นลูกศิษย์คนโปรดยังคงนั่งนิ่งอยู่บนรถเพียงลำพัง ครูบอกให้พี่คนขับเขาจอดที่นี่นานไหมครับ เขาถามกลับแทนคำตอบ ก็ประมาณเกือบ30 นาทีน่ะ คงจะนานพอดูอยู่เหมือนกัน ถ้าเธอยังคิดจะนั่งเป็นเจ้าพ่อจำเป็นอยู่บนรถทัวร์นี่ ธันวรัตน์อดยิ้มน้อยๆไม่ได้กับคำชักชวนของคุณครู เขาทำทีเป็นถอนหายใจเล็กน้อย ก่อนจะยอมเดินลงจากรถตามหลังคุณครูไปแต่โดยดี ไปสักการะเจ้าพ่อด้วยกันดีกว่านะ ครูไปคนเดียวเถอะครับ ผมไม่ชอบ ครูหนุ่มชะงักฝีเท้าหันไปมองหน้าลูกศิษย์คนโปรดโดยไม่ได้ตั้งใจ พยายามทุกวิถีทางที่จะเค้นเอาเหตุผลผ่านทางสายตาสีสนิมเหล็กของลูกศิษย์ ผมไม่ได้รังเกียจนะครับครู เพียงแต่ผมไม่อยากจะยกมือไหว้เขา คำหลังสุดเด็กหนุ่มเอ่ยมันออกมาเพียงแผ่วเบาพอได้ยินอุบอิบในลำคอ ทว่าก็ยังไม่ พ้นโสตประสาทของครูหนุ่มไปได้ เขา เธอหมายถึงเจ้าพ่อประตูผาน่ะเหรอ ธันวรัตน์เบือนสายตามองไปยังศาลเจ้าพ่อประตูผาเนิ่นนาน ครูครับ บางครั้งการเป็นวีรบุรุษมันก็ควรจะอยู่บนเหตุผลอันสมควรครูว่าไหมครับ เธอหมายความว่ายังไงนะ ผมว่าแสนคำลือไม่สมควรที่จะเสียสละชีวิตเพื่อคนขี้ขลาดตาขาวพรรค์นั้น เธอหมายถึงใครที่ว่าพรรค์นั้นน่ะ ท้าวลิ้นก่านน่ะหรอ ถ้าผมเป็นแสนคำลือผมจะไม่ยอมตายถวายชีวิตเพราะคนขี้ขลาดและเห็นแก่ตัวอย่างท้าวลิ้นก่านเป็นอันขาด แทนคำตอบเด็กหนุ่มกลับแสดงผลส่วนตัวออกมาแทนโดยที่ครูหนุ่มยังไม่ทันได้เอ่ยปากถาม ธันวรัตน์เธอรู้ตัวไหมว่าเธอกำลังพูดอะไรออกมา ผมรู้ตัวดีครับครู ลูกศิษย์สบสายตากับครูจริงจังซึ่งผู้สูงวัยกว่าก็ไม่พบอะไรเลยในแววตาสีสนิมเหล็กคู่นั้น นอกจากความผิดหวังเสียใจและหมดศรัทธาในอะไรบางอย่างจนถึงที่สุด เธออย่าคิดแบบนั้นสิเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ในสมัยนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง บางทีท้าวลิ้นก่านหรือแสนคำลืออาจจะมีเหตุผลอะไรของพวกเขาก็ได้นะใครจะไปรู้ เชิญครูเข้าไปกราบสักการะคนเดียวเถอะครับผมขอตัวไปเดินเล่นในถ้ำดีกว่า ยังเหลือเวลาอีกเกือบ25 นาทีกว่ารถจะออกมันคงนานเกินไปถ้าผมจะต้องไปนั่งยกมือไหว้รูปปั้นนั่น อากาศภายในถ้ำค่อนข้างเย็นกลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นปฏิกูลมูลค้างคาวทำให้ชวนคลื่นเหียนวิงเวียนไม่น้อย หินหลายก้อนมีละอองน้ำเกาะจนตะไคร่จับเป็นสีเขียวคล้ายกับมีคนนำเอากำมะหยี่สีเขียวมรกตมาคลุมทับเอาไว้ พอสายตาชินกับความมืดภาพจิตรกรรมบนผนังถ้ำที่เมื่อตอนแรกเดินเข้ามานั้นมองแทบจะไม่เห็น ตอนนี้ก็เริ่มจะปรากฏให้เห็นชัดเจนเป็นรูปเป็นร่างยิ่งขึ้น ภาพบางส่วนมีร่องรอยถูกขีดเขียนทับซ้อนกันไม่น้อยกว่า2 ครั้งทำให้พื้นที่เขียนภาพมีลักษณะเป็นปื้นสีแดงหนา นอกจากนั้นยังมีภาพบางส่วนเลอะเลือนเนื่องจากการผุกร่อนไปตามกาลเวลา และจากการทำลายทั้งโดยธรรมชาติและน้ำมือของมนุษย์ ครูของเขาเคยบอกว่าภาพเขียนสีทั้งหมดที่พบในบริเวณนี้เขียนขึ้นด้วยสีแดง ซึ่งส่วนใหญ่ได้มาจากแร่เหล็กสีแดงที่มีชื่อเรียกว่า เฮเมไทต์ ซึ่งมักพบแทรกอยู่ในหินปูนและหินดินดาน สันนิษฐานว่าน่าจะนำมาจากดอยผาแดง ซึ่งเป็นเทือกเขาหินปูนขนาดใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปจากแหล่งโบราณคดีประตูผาทางทิศตะวันออกประมาณ 5 กิโลเมตร ขณะที่กำลังเพลิดเพลินกับการจินตนกรรมแห่งอดีตกาลเหล่านั้น หนุ่มน้อยก็ถึงกับสะดุ้งเสียหลักเมื่อฝูงค้างคาวเจ้ากรรมพากันแตกฮือบินออกมาจากซอกหลืบใดหลืบหนึ่งของถ้ำที่ค่อนข้างมืด อารามตกใจทำให้เด็กหนุ่มเสียจังหวะการทรงตัวจะก้าวไปข้างหน้า แข้งขาก็พันกันจนเป็นเหตุให้เด็กหนุ่มวัย 17 ปีต้องล้มลงไปนอนไม่เป็นท่าอยู่ริมฝาผนังถ้ำนั่นเอง เด็กหนุ่มรู้สึกเหมือนศีรษะของเขาจะกระแทกเข้ากับก้อนหินหรืออะไรสักอย่างอย่างจัง แต่ก็ยังดีที่หัวไม่แตกจนเลือดตกยางออก จะมีก็เพียงแต่อาการปวดน้อยๆ เขาลองแอบเอามือคลำๆดู ก็รู้สึกคล้ายกับว่ามันจะโนขึ้นมา ธันวรัตน์ค่อยๆปรือหนังตาขึ้น ภายในถ้ำยังคงมืดมิด หากแต่ก็ยังมีแสงสลัวๆ พอให้มองเห็นภาพเชือกเส้นยาวสีดำ มะเรื่อที่กำลังเคลื่อนไหวช้าๆ เลื้อยอยู่บนผลาญหิน ขนาดย่อมเหนือศีรษะของเขา ขนาดลำตัวของมันหากกะด้วยสายตาแล้ว ก็คงจะมีขนาดพอๆกับลำแขนของเด็กหนุ่ม ม.ปลายอย่างเขานี่แหละ โง่ เขาบอกตัวเองได้แค่นั้น เด็กหนุ่มก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีใครสักคนเดินออกมาจากมุมใดมุมหนึ่งของถ้ำ แล้วเป่ามนต์ให้เขาหลับไหลไปโดยพลัน ภายใต้อ้อมกอดแห่งความสลัวรางนั้นเอง ธันวรัตน์รู้สึกเหมือนว่าภายนอกถ้ำจะมีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างไปจากตอนที่เขาเดินเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นสักต้นใหญ่ใบดกหนา ซึ่งดูเหมือนว่าจะประกอบกันเป็นป่าที่ทึบกว่าปกติ ทึบกว่าตอนที่เขาเดินเข้าไปภายในถ้ำเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ อีกทั้งร้านจำหน่ายชา กาแฟสด น้ำหวาน และขนมขบเคี้ยว หรือแม้กระทั่งชาวบ้านที่ ชอบหอบเอาของป่ามาวางขายในบริเวณใกล้เคียง ก็ดูเหมือนจะอันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีห้องน้ำสาธารณะที่จัดไว้ให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยว ไม่มีศาลเจ้าพ่อประตูผาที่คุณครูเพิ่งจะเอ่ยปากชวนเขาเข้าไปสักการะอยู่หยกๆเมื่อครู่นี้ ไม่มีแม้แต่เพียงร่องรอยว่าเคยมี บริเวณดังกล่าวนั้นถูกแทนด้วยเรือนศาลาขนาดย่อม ตกแต่งด้วยพันไม้ที่พบเห็นขึ้นได้ทั่วไปตามบริเวณนั้น อาทิ เสน่ห์จันทร์ผา กล้วยผา มะพร้าวเต่า วงเล็บมะพร้าวเต่าเท่ากับชื่อปรงชนิดหนึ่ง และเอื้องแซะดอกขาวที่ผลิดอกออกช่อเป็นรวงยาวตรงชายคา ศิลปกรรมอันงดงามง่ายทว่าจำเริญตานั้น ทำให้เด็กหนุ่มนึกไปถึงพลับพลา ของท่านท้าวพญามหากษัตริย์ ในละครจักรจักรวงศ์วงศ์ตอนเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ เวลาที่เสด็จประพาสเที่ยวพักค้างอ้างแรมในป่ามากกว่าจะนึกถึงตูบ ตูบ เท่ากับกระท่อม ของชาวบ้านร้านช่องทั่วไป ยังไม่ทันที่ความคิดของเด็กหนุ่มจะกระเจิดกระเจิงไปมากกว่านั้น หน้าต่างไม้โบราณที่น่าจะเรียกว่าหับเผย ก็ถูกดันให้ยกขึ้น ก่อนที่บานประตูไม้ไผ่สานของพลับพลาจะถูกเปิดออก ธันวรัตน์มองเห็นร่างสมส่วนของบุรุษเพศหนุ่มน้อย ผู้หนึ่งก้าวขาออกมา ลักษณะการแต่งตัวผิดแผกแตกต่างไปจากชาวบ้านโดยทั่วไป บุรุษผู้นั้นสอดส่ายสายตาไปมา เหมือนกับว่ากำลังจะมองหาใครสักคนหนึ่ง ทหาร วงเล็บทหารเท่ากับทหาร มีทหารคนใดอยู่แถวนี้บ่ น่าแปลกที่ธันวรัตน์ยืนตรงหน้าพลับพลานี่เอง ระยะทางก็ไม่น่าจะเกิน5 เมตรเป็นอย่างมาก แต่บุรุษผู้นั้นก็ดูเหมือนจะมองไม่เห็นร่างของเขา อยู่นี่เจ้าปะเจ้า ใครได้อะหยังข้าใจ ข้าใจเท่ากับรีบ บอกข้าเจ้ามาเต๊อะ มีชายอีกคนหนึ่งวิ่งเข้ามา ชายคนนั้นนุ่งผ้าเตี่ยวเพียงผืนเดียว ท่อนบนเปลือยเปล่า พร้อมเผยให้เห็นหน้าอกแกร่งกว้างกำยำ ในมือถือดาบยาวเปลือย คมขาวสะท้อนแสงอาทิตย์ยามรุ่งเช้า พอเดินเข้ามายังไม่ทันถึงตัว ชายผู้เข้ามาใหม่ก็ทรุดลงนั่งกับพื้นธรณี แล้วยกมือจรดศีรษะขึ้นไหว้ ป้อเจ้า สมัยนี้ยังมีข้ามีเจ้ากันอยู่อีกหรือ กองถ่ายทำละครที่ไหนมาถ่ายทำละครอยู่แถวนี้ คุณครูกับพวกเพื่อนๆของเขาหายไปไหนกันหมด ทำไมไม่มาดู ปกติเห็นกลุ่มเพื่อนสาวๆของเขากรี๊ดพวกดาราหนุ่มๆจะตายนี่นา คำถามเหล่านี้ประเดประดังมาอยู่ในความคิดของเด็กหนุ่ม ทว่ายังไม่ทันที่ธันวรัตน์จะคิดอ่านอะไรไปมากกว่านั้น เด็กหนุ่มก็มองเห็นชายอีกคนหนึ่ง วิ่งกระหืดกระหอบตรงเข้ามา ป้อเจ้า เฮาต้องหนีแล้วเนอะเจ้า หมู่ม่าน ม่านเท่ากับพม่า มันใกล้เข้ามาแล้ว แล้วเจ้าจะให้เฮาหนีไปทางใด แสนคำลือมันไปอยู่ที่ไหนเสีย เป็นหยังมันบ่มาช่วยเฮา แสนคำลือถ้าจะได้ข่าวว่าหมู่ม่านมันจะบุกเข้ามาทางนี้ ก็เลยเอาทหารออกไปดักรอรับไว้หน้าก่อน แล้วหมู่ม่านมันก็พากันมาแต๊ๆในตอนใกล้แจ้ง บ่เจ้าบ่ดี บ่ดีเท่ากับอย่า ถามนักเต๊อะ เสียงดาบใกล้เข้ามาแล้ว เฮาบ่ไปเน้อ จเรน้อย สูกลัวตาย สูก็หนีไปเต๊อะ เฮาเป็นป้อเมือง เฮาจะหนีละทิ้งทหาร หนีละทิ้งชาวเมืองของเฮาได้อย่างใด จเรน้อย ป้อเมือง คนนั้นเรียกชายผู้ที่เข้ามาทีหลังว่าจเรน้อย ธันวรัตน์รู้สึกคุ้นหูชื่อนี้พิกล เหมือนเคยได้ยินมาจากที่ไหนสักแห่ง แต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจเรน้อยคนนี้เป็นใคร จนกระทั่งเขาสังเกตเห็นลิ้นของป้อเมืองคนนั้น ในขณะที่เขากำลังออกคำสั่งจเรน้อย บริวารของเขาเอง ทหารของเฮามีอยู่จำนวนเท่าใด เอาไปช่วยแสนคำลือมันให้หมดให้เกลี้ยงเถอะ เจ้าเมืองคนนี้มีปานดำติดอยู่ตรงปลายลิ้น สังเกตเห็นได้ชัด คุณพระช่วยท้าวลิ้นกาฬ เจ้าผู้ครองขลางนครในสมัยอยุธยาตอนปลาย ยุคที่พม่าวิ่งกันให้ขวักไขว่ในแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของเรา ท้าวลิ้นก่าน กษัตริย์ขี้ขลาดและเห็นแก่ตัวที่ทิ้งให้แสนคำลือ หรือพญาข้อมือเหล็ก ทหารเอกของตน ต่อสู้กับพม่าแต่เพียงผู้เดียว ในขณะที่ตนเองกลับหนีเอาตัวรอด ถ้าผมเป็นแสนคำลีผมจะไม่ยอมตายถวายชีวิตเพราะคนขี้ขลาดและเห็นแก่ตัวอย่าง ท้าวลิ้นก่านเป็นอันขาด เสียงคำพูดของเขาที่เพิ่งคุยกับคุณครูเมื่อครู่ถูกรุกไล่ด้วยเสียงดาบกระทบกันที่ดังใกล้เข้ามาทุกขณะ ธันวรัตน์เห็นจเรน้อยกึ่งลากกึ่งจูงองค์เหนือหัวของตนออกมาจากพลับพลาเพื่อเข้าไปหลบซ่อนในตัวถ้ำซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในหน้าผาใหญ่สูงชัน ปอเจ้าเข้าไปอยู่ในตังในเจ้า ข้างนอกนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของไอ้แสนคำลือมันเต๊อะ บ่ได้ เฮาจะปล่อยให้แสนคำลือมันสู้คนเดียวบ่ได้ หมู่ม่านมันมากันเป็นร้อยเป็นพัน แสนคำลือมันจะสู้ลำพังคนเดียวได้อย่างใด คนที่ถูกเรียกว่าปอเจ้าหรือพ่อเจ้ายังคงฮึดฮัดดึงดังออกไปจากที่ซ่อนตัวเสียให้ได้ ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังดึงดันที่จะขัดขวางเจ้านายของตนไว้อย่างสุดชีวิตเช่นกัน บ่ได้นะเจ้า ถ้าพระเจ้าจะออกไปก็ต้องคาบศพไอ้จเรน้อยคนนี้ออกไปก่อนเน้อ ธันวรัตน์สัมผัสได้ถึงความเด็ดเดี่ยวจริงจังในสายตาคู่นั้นของจเรน้อย เด็กหนุ่มคิดว่าจเรน้อยไม่ได้ขู่ จเรน้อยคงจะยอมตายจริงๆดังคำพูด ถ้าหากว่าเจ้านายของเขายังคงดึงดันที่จะออกไปข้างนอกถ้ำเสียให้ได้ แสนคำลือมันเป็นทหาร เป็นองครักษ์ หน้าที่ของทหารขององครักษ์ก็คือปกป้องบ้านเมือง ปกป้ององค์เจ้าเหนือหัว แสนคำลือมันต้องทำตามหน้าที่ของมัน ปอเจ้าบ่ดี อย่าออกไปให้แสนคำลือมันต้องห่วงหน้าพะวงหลังเลย ปอเจ้าต้องรักษาชีวิตของปอเจ้าเอาไว้ ชีวิตของปอเจ้ายังสำคัญสำหรับชาวเมืองขลาง นครของเฮาเนะเจ้า จเรน้อยพนมมือขึ้นไหว้เหนือศีรษะ พูดทั้งน้ำตา ตอนนี้ม้าเร็วของข้าพเจ้าได้บอกเขามาแล้ว ว่าพระอธิการเจ้าอาวาส สวัสดนายางได้แจ้งไปยังหนานทิพช้าง ฮื้อเตรียมกำลังพลไว้ทางใต้ปุ้นแล้ว ถ้าพระเจ้ายังคน อยู่ คลังนคร ก็จะยังพอมีหวังที่จะรอดพ้นจากเงื้อมมือม่านนั้น หนานทิพช้าง ภายหลังได้ยึดเมือง เขลางนครคืนมาจากพม่าได้เป็นผลสำเร็จ และสถาปนาตนเอง เป็นเจ้าทิพย์จักรหลวง หรือเจ้า สุลวรือชัยสงคราม ปกครองเมืองลำปางตั้งแต่พ.ศ.
2275 ถึง 2302 รวมแล้ว 27 ปี ไอ้ทิพย์ช้างท่าอยู่ทางนู้นแล้วหรือ ธันวรัตน์เห็นท้าวลิ้นก่านขมุบขมิบตรงริมฝีปากรำพึงเพียงแผ่วเบา แต่ก็น่าแปลก เขากลับได้ยินเสียงนั้นดังชัดเจน เสมือนว่าได้ยินเสียงความคิดของตัวละครในภาพยนตร์ที่เขาเคยดูอย่างไรอย่างนั้น มันเป็นแบบนี้นี่เอง ท้าวลิ้นก่านไม่ได้ขลาดเขลากลัวตายอย่างที่เขาหลงเข้าใจผิดมาโดยตลอด ทว่าพระองค์ทรงตระหนักถึงภาระหน้าที่ของพระองค์มากกว่าความรู้สึกถึงส่วนตัวต่างหาก ความรู้สึกส่วนตัวที่ทรงรักและห่วงใยแสนคำลือ นายทหารกล้าผู้นั้นของพระองค์ยิ่งกว่าใคร อันที่จริงธันวรัตน์ก็พอจะรู้มาบ้างเหมือนกัน ว่าท้าวลิ้นก่าน หนานทิพย์ช้างและแสนคำลือ หรือพญาข้อมือเหล็กนั้น ล้วนแล้วต่างก็เป็นศิษย์ร่วมสำนักในอาจารย์คนเดียวกัน นั่นก็คือพระอธิการเจ้าอาวาสวัดนายาง แต่เด็กหนุ่มก็นึกไม่ถึงว่าความรักฉันพี่น้องที่ไม่ใช่พี่น้องร่วมไส้อย่างจเด็ดกับมังตราในเรื่องผู้ชนะสิบทิศนั้นจะมาอยู่จริงในโลกนี้ หลังจากเห็นจเรน้อยพาท้าวลิ้นก่านเข้าไปหลบภายในถ้ำแล้ว ภาพที่ธันวรัตน์ได้เห็นหลังจากนั้นก็คือภาพการต่อสู้ของทหารเขลางนครโดยการนำทัพของแสนคำลือกับเหล่าทหารพม่าโดยการนำทัพของหาญฟ้าแมบ หาญฟ้าง้ำและหาญฟ้าฟื้น สามทหารเสือของท้าวมหายศหรือพม่าลำพูนในสมัยนั้น ธันวรัตน์มองเห็นภาพเหล่านั้นอย่างรวดเร็ว เหมือนชมภาพยนตร์ที่ถูกกรอไปข้างหน้าอย่างเร่งรีบ แต่ถึงกระนั้นเด็กหนุ่มก็ยังสามารถซึมซับได้ทุกรายละเอียด เขาเห็นแสนคำลือต่อสู้กับทหารพม่าอย่างเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง จนกระทั่งดาบสองมือนั้นหักไปข้างหนึ่ง องครักษ์ของท้าวลิ้นก่านจึงเอาศอกซ้ายรับอาวุธแทนโล่กำบัง แทบไม่เชื่อสายตา เด็กหนุ่มเห็นจะจะเลยว่าดาบของพวกพม่าที่ฟันลงมานั้น ไม่ได้ระคายท่อนแขนกำยำของแสนคำลือเลยแม้แต่น้อย สมแล้วที่ได้ฉายานามว่าพญาข้อมือเหล็ก และได้รับการเล่าขานวีรกรรมผ่านชั่วอายุคนจากรุ่นสู่รุ่น จวบจนผ่านกาลเวลามาถึงเกือบ300 ปีต่อมา เด็กหนุ่มเห็นห่านฟ้าฟื้นเสียที ให้แก่แสนคำลือ ทันเห็นแสนคำลือใช้ดาบฟันฉับลงที่แสกหน้าผากของห่านฟ้าง้ำ แล่งออกเป็นสองส่วนสองซีกพอดิบพอดีอย่างสยดสยอง สมองสีขาวไหลทะลักปนกับเลือดสีแดงเข้ม ธันวรัตน์ยังนึกอดสมเพชไม่ได้ เมื่อเห็นห่านฟ้าแมบวิ่งหนีทัพกลับไปอย่างหัวซุกหัวซุน เมื่อนายทหารคนนั้นมองเห็นแสนคำลือยังคงยืนทำหน้าตา ดุจทะมึงทึงคุ้มเชิงอยู่หน้าถ้ำประตูผาหลังจากที่หันฟ้าแมบได้สั่งให้พลทหารระดมธนูยิงกระหน่ำใส่ไปแล้วไม่ยั้ง อันที่จริงแสนคำลือนั้นอ่อนล้าเต็มทีแล้ว เพราะรบมาตั้งแต่เช้าตรู่จนเย็น ข้าวปลาก็ยังไม่ได้ตกถึงท้อง แต่ที่ยังหยัดยืนอยู่ได้ก็ด้วยแผ่นหลังกำยำนั้นพิงแผ่นผาอยู่ ประกอบกับฝูงลูกธนูที่ช่วยตรึงตราร่างนั้นเอาไว้ เหมือนที่พวกมันเคยตรึงร่างพระลอดิลกราชแห่งเมืองแมนสรวง และเพื่อนแพงสองพี่น้องแห่งเมืองสรองไว้ด้วยกันมาแล้ว หลังจากที่เสียงดาบสงบลง จเรน้อยและท้าวลิ้นก่านก็ค่อยๆเดินออกมาจากถ้ำที่กำบังอนิจจา ตอนนั้นแสนคำลือสิ้นใจเสียแล้ว ธันวรัตน์เห็นท้าวลิ้นก่านถลาเข้าไปกอดศพของแสนคำลือ อีกทั้งยังเป็นคนถอดลูกธนูออกจากร่างของแสนคำลือด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง ความเสียใจและความโศกเศร้าอาดูรนั้น คงจะไม่ต่างอะไรเลยกับความโศกเศร้าของจเด็จในวรรณกรรมเรื่องผู้ชนะสิบทิศ เมื่อจเด็จทราบข่าวว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้ มังตราสวรรคตเสียแล้วด้วยถูกนางมุกอายผู้เป็นพระสนมวางยาพิษ เด็กหนุ่มเห็นท้าวลิ้นก่านสั่งให้ทหารช่วยกันสร้างศาลเพียงตาขึ้น แล้วทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณของแสงคำลือ หรือพญาข้อมือเหล็กมาสิงสถิต เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงความดีและความกล้าหาญไว้ให้บรรพชนรุ่นหลังได้รำลึกถึง โดยตั้งชื่อว่าศาลพญาข้อมือเหล็ก ซึ่งต่อมาอีกนานแสนนานชาวบ้านแถบนี้ต่างรู้จักกันดีในชื่อศาลเจ้าพ่อประตูผา มาอยู่นี่เต๊อะแสนคำลือ บ่หนีไปไหนเลย มาฮักฮาห้องฮักสาฮอย ฮักษาห่องฮักษาฮอย เท่ากับรักษาร่องรักษารอย ฮักษาแผ่นดินของเฮาอยู่ตรงนี้เต๊อะ ภาพเหล่านั้นค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับสติสัมปชัญญะที่กลับคืนมาของเด็กหนุ่ม เมื่อธันวรัตน์ค่อยๆลืมตาขึ้น เขาก็พบว่าตนเองกำลังนอนพิงผนังถ้ำอยู่ เด็กหนุ่มจึงลุกขึ้นปัดเศษดินเศษทรายออกจากกางเกง ก่อนจะรีบเดินออกไปจากสถานที่อันลี้ลับแห่งนั้น ภายนอกถ้ำทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม เหมือนกับตอนก่อนที่เขาจะเดินเข้ามา แต่ก็มีเพียงความรู้สึกภายในจิตใจของเขาเท่านั้นที่เปลี่ยนไป ธันวรัตน์ไปไหนมาหรอครับ ครูให้เพื่อนไปตามหาก็ไม่มีใครเห็น ผมไปดูเจ้าพ่อประตูผามาครับ ครูหนุ่มทำท่าจะไม่เชื่อ ธันวรัตน์จึงรีบชิงอธิบายเสียก่อน ก่อนที่ครูของเขาจะซักไซ้ไล่เลียงไปมากกว่านั้น ผมมาคิดๆดูแล้วครับ ผมว่าบางครั้งทั้งท้าวลิ้นก่านแสนคำลือ หรือแม้กระทั่งจเรน้อยเอง ก็คงจะมีเหตุผลอะไรบางอย่าง ถึงต้องตัดสินใจทำอะไรๆลงไปแบบนั้น ในช่วงเวลานั้น และผมก็คิดว่าพวกท่านก็คงจะคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วก่อนจะลงมือทำ เราซึ่งเป็นคนรุ่นหลังคงไม่มีสิทธิ์จะไปต่อว่าอะไรพวกท่านได้ เพราะหากไม่มีพวกท่านเหล่านั้นในวันนั้น ก็อาจจะไม่มีพวกเราซึ่งเป็นอนุชนรุ่นหลังในวันนี้ ผมกับครูเองก็อาจจะไม่ได้มายืนคุยกันอยู่ตรงนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ หมื่นแสนคำลือที่เล่าต่อกันมา หรือจะสู้ได้เข้าไปรู้ไปเห็นจริงๆนะครับครู รู้สึกว่าเธอจะพูดอะไรแปลกๆไปนะครับ แต่ไม่รู้ล่ะ ช่างมันเถอะ ยังไงครูก็ดีใจนะ ที่เธอคิดได้แบบนี้ ครูหนุ่มตบไหล่ลูกศิษย์เบาๆ ด้วยความเอ็นดู ก่อนจะพากันเดินออกไปสมทบกับเด็กนักเรียนคนอื่นๆ ซึ่งตอนนี้ได้ไปรวมกลุ่มกันรออยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถทัศนศึกษาเคลื่อนตัวออกจากค่ายประตูผีไปนานแล้ว ไม่มีใครทันสังเกตเห็นเชือกเส้นยาวสีดำมะเมื่อมเส้นนั้นที่ค่อยๆเลื้อยออกมาจากในถ้ำอย่างแช่มช้า ทว่าสง่างาม ลมแห่งขุนเขาพัดมาแผ่วเบา ทว่าเมื่อเดินทางผ่านช่องหินแห่งประตูผา กลับก่อให้เกิดเป็นเสียงหวีดหวิวประหลาด คล้ายกับเป็นบทเพลงที่เดินทางมาแต่ห้วงบรรพกาล มาอยู่นี่เต๊อะแสนคำลือ บ่ดีหนีไปไหนเลย มาฮักษาฮ่องฮักษาฮอย ฮักษาแผ่นดินของเฮาตรงนี้เต๊อะ